สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผี เพจของเด็กผีสายอวยนะครับผมวันนี้ เรามาคุยเกี่ยวกับข่าวตลาดซื้อขาย เหมือนเดิมนะครับผมก็ต่อจากข่าวเมื่อวานนะครับที่ เรามีข่าวที่จะปล่อยนักเตะ3คนถูกไหมเพื่อนๆนั่นแหละนะครับไม่ใช่3ดิ <coughs> 2คนหรือ3คนจำไม่ได้นะครับก็ แน่นอนนะครับผมณตอนนี้นะครับมันมีความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับ ไอ้2ตัวนี้นะครับผมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมได้ ขายได้นะครับผมมาเริ่มจากคนแรกครับก็คือ ฟาคุนโด เปเยสตี้เนาะเปเยสตี้นะครับเมื่อคืนนะครับผมก็ข่าวจากโรมาโน่หรือว่าผู้สื่อข่าวหลายๆคนมันก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่านี่มันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้แล้วก็ปิดดีลได้ เรียบร้อยนะครับผมก็ต้องมารอลุ้นครับว่าอีกวัน2วัน เราจะได้รู้ มากน้อยขนาดไหนนะครับเกี่ยวกับ ค่าเหนื่อยค่าตัวแล้วก็เขาจะไปทีมอะไรนะฟูมินินเต้ไม่ใช่ดิ ชื่อแปลกๆผมจำไม่ได้แล้วกันนะครับผมขอโทษเพื่อนๆด้วยเนาะนะครับชื่อมันแปลกจริงนะครับผมเองจำไม่ได้นะครับว่ามันชื่ออะไรนะครับ แน่นอนครับเปยิสตี้นะครับผมมันมีดราม่าหลายๆเรื่องก่อนที่เขาจะย้ายทีมเนาะตั้งแต่เมื่อครั้งกระนู้นเลยนะครับที่มี เอเย่นนะครับผมแล้วก็มีโค้ชทีมชาติเนาะที่ออกมา ให้บทสัมภาษณ์นะครับว่าเปยิสตี้ควรได้รับโอกาสมากกว่านี้นะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้คะแนนปิดกั้นพัฒนาการของเปยิสตี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับผมก็ฤดูกาลที่แล้วนะครับ บอสของเรานะครับผมเอริก เทนฮากก็ให้โอกาส เจ้าหนูเปยิสตี้เต็มที่นะแต่ว่าผมรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือ ด้วยสไตล์การเล่นของฟาคุนโดนะครับผมกับแนวทางการเล่นของเอริก เทนฮากอะ แม่งไปคนละทางเว้ยนะครับคือฟาคุนโดเป็นปีกแบบปีกยุคเก่าอะเพื่อนๆนึกภาพออกปะเป็นปีกยุคเก่าที่ ยืน ชิดสุดเส้นนะครับแล้วก็เป็นปีกขวาที่ถนัดเข้าขวาคอยคอสบอลเข้ามาตรงกลางอะไรประมาณนั้นนะครับผมสำหรับฟาคุนโดนะแต่เอริก เทนฮากต้องการปีกที่สามารถกระชากลากเลื้อยเข้ามาตัดยิงเองได้ บ้างนะครับแล้วก็มีจังหวะส่งบ้างอะไรประมาณนี้คือมันเป็นคนละแนวทางกับเปเยสตี้เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อจะให้โอกาสเปเยสตี้ในการลงเล่น ในแนวทางของเอริก เทนฮากแล้วมันไม่ work ครับเพื่อนๆเห็นหลายแมตช์มากในฤดูกาลที่แล้วว่าเปเยสตี้เล่นในแผนของเอริก เทนฮากแล้วแม่งไม่ work เพราะฉะนั้นครับในการที่ นักเตะหนึ่งคนเล่นกับผู้จัดการทีมอีกหนึ่งคนแล้วมันไม่ work แน่นอนครับมันก็ต้องจากกันนะครับ ในฤดูกาลไม่ใช่ในฤดูกาลในตลาดเนี้ยนะครับเราอาจจะได้ค่าเหนื่อยจากเปเยสตี้มาบ้างนะครับก็ไม่น้อยก็มากนะครับขอสัก20ล้านแล้วกันได้ไหมนะครับตอนนั้นเราซื้อมาก็ประมาณ10ล้านดู10กว่าล้านผมจำไม่ได้นะครับจำไม่ได้ดีย้ายมาตั้งแต่ยุคนู่นนะครับยุคของ <laughs> นาลูอม โอเล่นะครับผมก็ ถ้าออกไปแล้วนะครับผมทำผลงานได้ดีก็ ดีใจด้วยสำหรับเปเยสตี้นะผมตามไปผมชอบเปเยสตี้มากชื่อมันเท่ครับฟาคุนโดเปเยสตี้ ชื่อเท่มากแต่ว่า ไม่ว่าจะเล่นกับผู้จัดการทีมคนไหนเขาก็ไม่เข้าอ่ะ เหมือนกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกครับก็คือเล่นแล้วแม่งไม่เข้ากับแผนของผู้จัดการทีมนั่นแหละนะครับจึงทำให้เขามีข่าวที่จะย้ายออกแล้วก็น่าจะจบในซัมเมอร์นี้สำหรับฟาคุโดเปเยสตี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับผมก็คือ ลูกหม้อสโมสรกับสกอตแม็กทอมมิเน่นะครับแม็กทอม สำหรับตัวผมเองนะ สำหรับตัวผมเองเลยนะ ผมเชียร์ให้ขายตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว <laughs> ไม่รู้สิเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร <coughs> เกี่ยวกับแม็กทอมมิเน่คือแม็กทอมไม่ใช่ไม่เก่งนะเพื่อนๆมันเก่งนะ มันเก่งมากมันหาเขาเรียกว่าไงหาช่องอะโจมตีคู่ต่อสู้ได้เก่งมากมีส่วนร่วมกับประตูเยอะมากแล้วก็เขาสอดตัวเข้าไปอยู่ในจังหวะที่ทำประตูได้หลายๆลูกมากนะครับแต่ณจ็อบนั้นน่ะ มันเป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่าไงนะขัดหูขัดตาขัดใจแฟนบอลหลายคนมากก็คือ มึงเล่นเป็นกองกลางใช่ไหม มึงเล่นเป็นกองกลางใช่ไหมหรือเล่นเป็นเบอร์10คือจะใครให้เขามาเล่นเป็นเบอร์6นะครับ ก็เล่นไม่ดี ไม่สามารถคุมเกมรับได้นะครับแผง หน้าแผงกองหลังของเราไม่สามารถคุมได้ใครจะเล่นเป็นเบอร์8นะครับเขาก็ไม่สามารถคืบหน้าบอลได้ไม่สามารถจ่ายบอลลูกสวยๆได้ไม่สามารถคุมจังหวะเกมตรงกลางได้ใครจะให้เขาเล่นเป็นเบอร์10เขาก็ไม่ใช่นักเตะเบอร์10ที่สามารถจ่าย key pass สวยๆได้ ใครจะให้เขาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าหรือ ก็ไม่ควร <laughs> ไม่ควรกับศักยภาพร่างกายของเขา นั่นแหละคือมันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งมากสำหรับแม็กโทมิเน่สำหรับผมนะแต่ถ้าเกิดว่ามีเขาไว้กับทีมดีไหมถามผมนะดี ในจังหวะที่แบบเราอาจจะโดนนำอยู่แล้วท้ายเกมเราส่งแม็กทอมไปหวังที่จะให้เขาสอดเข้าไปยิงได้สักลูกอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมถ้าเกิดมีสกอตแม็กทอมิเน่อยู่แต่ถ้าในแผนการของเอริกเทนฮากที่ต้องการเซตเกมจากแดนหลัง แล้วส่งไปให้แดนกลางพาบอลขึ้นหน้า มันเล่นยากมากครับถ้ามีสกอตแม็กโทมิเน่อยู่ตรงนั้น เพราะเขาไม่สามารถที่จะ carry บอลขึ้นหน้าได้สวยๆไม่สามารถจ่ายบอลขึ้นหน้าได้แบบสวยๆ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกผมหน่อยคือมันไม่ใช่นักเตะที่ไม่เก่งครับแต่ว่าด้วยสไตล์ของแม็กโทมิเน่มันไม่เหมาะกับการเล่นของอีริกเทนฮากมากเท่าไหร่ยกเว้นแค่ว่าในจังหวะไหนที่เราต้องการประตูท้ายเกมแล้วเราส่งแม็กทอมิเน่ลงไปเพื่อจะหวังให้เขา สอดเข้าไปยิงได้สักลูกอะไรประมาณนี้อันนี้คือเหมาะมากสำหรับแม็กโทมิเน่นะ แต่ถ้าเกิดให้เขาลงเป็นตัวจริงสม่ำเสมอนู่นนี่นั่นเลยผมว่าแม่งไม่เหมาะเว้ยไม่เหมาะนะครับแล้วทีนี้นะครับผมในฤดูกาลนี้ไม่ใช่ดิในตลาดเนี้ยแม็กโทมิเน่มีข่าวที่จะย้ายตั้งแต่นู่นเลยครับตั้งแต่ต้นตลาด ฟูลแลมให้ความสนใจยื่นแม่งมา2ทีแล้วแมนยูปัดไป2ที ตลกร้ายไหมยื่นมา2ทีปัดไป2ที ด้วยอะไรที่แบบมึงให้ค่าตัวแม็กทอมกูถูกไปเพื่อนมึงต้องเพิ่มค่าตัวให้แม็กทอมกูมากกว่านี้ นั่นแหละนะครับก็มันเป็นโอกาสที่ดีนะที่ทำให้แม็กโทมิเน่นะครับรู้ตัวว่าเฮ้ย เรากำลังจะปล่อยขายหรือเปล่านะครับเราต้อง โชว์ฟอร์มให้มันดีกว่านี้หรือเปล่าแต่นัดที่เจอกับฟูลแลมก็ไม่ดีอะไรครับมีจังหวะที่เซิร์กเซได้ยิงนั่นแหละก็คือ ไปหลุดอยู่ในเฟรมเขานิดนึงนั่นแหละนะครับผมสำหรับแม็กโทมิเน่นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่รู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับคือนาโปลีให้ความสนใจ แล้วคุยกับนักเตะแล้วนะครับให้ความสนใจคุยกับนักเตะแล้ว นักเตะโอเคตกลงนะครับอยากย้าย ไปนาโปลีนะครับแต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวคือนาโปลีไม่มีตังค์ครับณตอนนี้นะครับเขาต้องขายวิเตอร์โอซิมเฮนออกจากทีมซะก่อนเพื่อจะหาทุนนะครับมาซื้อนะครับสกอตแม็กโทมิเน่ แต่ก็ เมื่อเช้านะครับผม มีข่าวจากฟาบิโซโรมาโน่มั้งหรือว่าผู้สื่อข่าวคนไหนผมจำไม่ได้นะคือเขาให้ข่าวมาว่า ฟูลแลมหลังจากที่โดนปัดไป2ทีเมื่อต้นตลาดนะครับ กลับมาร่วมนั่งคุยนะครับในดีลนี้แล้วนะครับก็ต้องมารอลุ้นว่านะครับสกอตแม็กโทมิเน่กับฟาคุโดเปเยสตี้2คนนี้ใครจะไปก่อนแล้วก็ รู้สึกว่าฟูลแลมจะตกลงค่าตัวนะครับผมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วที่ประมาณ30ล้านนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการนะครับก็แน่นอนครับถ้าเกิดสโมสรกับสโมสรดีลกันเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ครับคือฟูลแลมครับหน้าที่ของคุณคุณต้องไปคุยกับสกอตแม็กโทมิเน่ให้รู้เรื่องว่า เขาต้องได้ค่าตัวเท่าไหร่โปรเจกต์ของเขาเป็นยังไงเขาไปแล้วเขาจะ อยู่ในสถานะอะไรนะครับก็ต้องรอดูครับวัน2วันนี้น่าจะมี here we go สักดีลนะ ไม่ว่าฟาคุโดเปเยสตี้หรือว่าสกอตแม็กโทมิเน่ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวครับเพื่อนๆใครที่ฟังจนจบคลิปแล้วนะครับยังไม่กด Subscribe ช่องรบกวนหน่อยคนละจึกคนที่ยังไม่กดไลค์ขอคนละหนึ่งจึกครับ ฝากเพื่อนๆแค่นี้ละกันสำหรับวันนี้นะครับข่าวเล็กๆน้อยๆประจำวันสวัสดีครับ